สวัสดีค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ก็ส่งคลิปมาให้กำลังใจนะคะหลายๆท่านนี่ก็คุยกับหมอทางไลน์เนี่ยบ่อยๆมากๆเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงคะคุณหมอสถานการณ์จะเป็นยังไงตอนนี้ประชาชนผู้บริโภคไม่ค่อยจะมีสตางค์เลยเขาต่อราคาสินค้าเขาอย่างง้นเขาอย่างนี้เขาไม่มีสตางค์หมอก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองจากวิกฤตของโควิดทั่วโลกเนี่ยหมอมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนแต่น้อยกว่าหลายๆประเทศที่มีผู้ป่วยแล้วก็มีคนตายเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ขอให้เรามองมุมบวกนิดนึง หลายๆท่านต้องยอมรับว่าผู้บริโภคของเราวันนี้เขาเปลี่ยนไปนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีเงินซื้อสินค้ามากมายแล้วก็ซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็นแล้วก็อาจจะมีการร้องขอการต่อรองราคาซึ่งเราก็ต้องมีวิธีพูดกับเขาที่หมอพูดเช่นนี้เพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองไปดูนะคะตามห้างร้านซึ่งปิดนะคะห้างร้านปิดการขายออนไลน์ก็ดีหรือการขายในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ดีเนี่ยมีการลดแลกแจกแถมกันกระหน่ำเพราะว่าทุกๆคนยอมรับว่ายอดขายของตัวเองเนี่ยตกในค้าปลีกตกแม้กระทั่งออนไลน์หรือร้านอาหารเนี่ยต่อให้มี Delivery เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ขายได้เพียงแค่ 30% ของยอดขายเดิมมีคนไทยประมาณ 20-25 ล้านคนที่ตอนนี้เนี่ย Live without pay หมายความว่าเขาไม่มีรายได้เลยนะคะจากอุตสาหกรรมโรงแรมก็ดีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ดีอุตสาหกรรมของห้างร้านก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีคนตกงานเนี่ย 20-25 ล้านคนหรือมีคนที่ไม่มีรายได้เลย 20-25 ล้านคนเนี่ยมันมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างแน่นอนนะคะแต่หมอก็อยากให้ทุกท่านมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อนะคะว่าสิ่งที่ท่านยืนอยู่นี้ในฐานะของนักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยท่านเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะคะเพราะว่าท่านไม่ต้องไปลงทุนท่านไม่ต้องไปแบกรับความเสี่ยงอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ หมอไม่อยากให้ทุกท่านซื้อของมากเกินไปเพื่อสำรองเอาไว้แต่อยากให้ท่านใช้ระบบธรรมชาตินะคะก็คือซื้อเท่าที่จำเป็นซื้อเมื่อมีออเดอร์และภาระมันจะไม่หนักใจที่เราภาระจะทำให้ท่านปลอดโปร่งและขณะเดียวกันเนี่ยในได้มีเสียมีในเสียไม่ได้นะคะเราจะต้องยอมรับเลยว่าเราจะได้คนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาเคยซื้อของแบรนด์ที่แพงกว่าเราเยอะมากนะคะเขาอาจจะสนใจมาซื้อแบรนด์ของเราแต่เราต้องพูดให้เป็นนะคะอย่างเช่น มีคนถามหมอว่าเจลแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยตอนนี้มันขายไม่ได้เพราะคนอื่นเขาขายถูกกว่าเราก็ต้องมองว่าตอนนี้เจลแอลกอฮอล์เองเนี่ยมีหลายเกรดมากๆเลยนะคะตั้งแต่เกรดอุตสาหกรรมซึ่งเกรดอุตสาหกรรมส่วนมากจะเป็นสีฟ้านะคะเกรดอุตสาหกรรมก็คือเขาแบ่งแอลกอฮอล์ที่จะใช้ใน ต้องเรียกอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยเพื่อเอามาช่วยประชาชน เกรดนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะอย.ก็ให้ แต่ว่าถ้าทาทั้งวันเนี่ยหรือทาบ่อยๆ ก็อาจจะระคายเคืองกว่า เกรดที่เป็น cosmetic grade นะคะอันดับที่สูงขึ้นมาคือ cosmetic grade คือเกรดเครื่องสำอาง พวกนี้ก็เรียกว่าดีขึ้นมานิดนึง แต่เกรดที่ดีที่สุดที่กิฟฟารีนใช้คือ food grade คือเกรดของอาหาร พวกนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยล้างวันละเป็น 10 ครั้ง หรือว่าล้างบ่อยแค่ไหนหรือเด็กๆเล็กๆ ก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดเป็นก็คือของเรา 75% นะ ของเรา food grade เป็นเกรดที่ดีที่สุดนะ และ 75% เป็นตัวเลขที่ดูแล้วเนี่ยลงตัวที่สุด เพราะว่าแอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อไวรัสได้เมื่อมีเปอร์เซ็นต์ไม่ต่ำกว่า 70 แต่มันก็มีความจริงที่หมอพูดไปในคลิปที่แล้วว่า เมื่อเปิดใช้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์จะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ตั้งเป๊ะไว้ที่ 70 มันจะลงมาต่ำกว่า 70 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็ตั้งที่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ของเราอยู่ที่ 75 เพื่อว่าถึงเปิดใช้ไปแล้วเนี่ยนานๆเนี่ยมันก็จะไม่ตกไปกว่า 72 73 ซึ่งก็ยังสามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจุดที่เราคิดว่าดีที่สุด พวกเราต้องพูดให้เป็นนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราดียังไง สเปรย์เองเนี่ยก็มีจุดขายที่ต่างกัน ตรงที่ว่าสเปรย์ของกิฟฟารีนก็เป็น food grade เหมือนกันนะคะ และสามารถสเปรย์ใส่อะไรได้เร็วมากกว่า ถ้าเราต้องการความเร็วไม่อยากจะไปล้วงกระเป๋าแล้วฉีด อันนี้สเปรย์ก็จะช่วยท่านได้ หรือฉีดใส่มือถือหรือฉีดใส่อะไรที่ใกล้ๆตัวได้ ขณะเดียวกันต้องไม่ลืมนะคะว่าแอลกอฮอล์ใดๆจะทำงานต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 30 วินาที นี่คือสิ่งที่ถ้าเราคุยให้ผู้บริโภคฟังเนี่ยเขาจะมองออกว่ากิฟฟารีนตั้งใจทำของดีๆให้เขานะคะเขาอาจจะมีของที่แจกฟรีเขาอาจจะมีของที่ได้รับมา แต่เขาจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าคุณภาพของสิ่งที่เขาได้รับมานั้นหรือซื้อมาเนี่ยเป็นอย่างไร แต่สำหรับเราเนี่ยแบรนด์ของเราก็เชื่อถือได้ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยไม่ไป โฟกัสอยู่ที่สินค้าแค่ 2-3 ตัวนะคะ แต่อยากให้ท่านไปโฟกัสในสินค้าหลายๆตัวอย่างที่อาจารย์เอกอาจารย์มดได้ไลฟ์ไปแล้วนะคะว่ายังมีตัวที่ดีๆมากมาย แต่ต้องรู้นะว่าตอนนี้นะคะทุกอย่างเปลี่ยนหมด เราไม่มีวันกลับไปยืนอยู่ในที่เดิมได้อีกแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีนะคะ จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัวอย่างมากแล้วก็ยอมรับหลายๆท่านเองเนี่ยหมอก็อยากจะมันก็เป็นธรรมชาติที่เราอาจจะต้องลดความสุขสบายลงอึดอัดที่จะต้องทำงานที่บ้าน แต่ถ้าเผื่อเรายังทำงานที่บ้านทำงานออนไลน์เป็น แล้วเรายังได้เงินด้วย ถือว่าเราเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะคะ เวลามองอะไรเนี่ยให้มองบวกนะคะ อย่ามองลบนะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยหากมีใครทำอะไรที่ ผิดกฎของบริษัท เช่นเอาไปขายแล้วตัดราคาท่านบอกหมอได้ ท่านบอกฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์ได้ แจ้งในฝ่ายของ marketing ได้นะคะ เราพร้อมที่จะดำเนินการ แต่การดำเนินการก็ไม่ใช่ว่าพอใครทำผิดแล้ววันนี้ลงได้ทันที มันก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งขอบอกว่าไม่ได้ช้า แต่อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนกับที่ท่านคิดว่าบอกปุ๊บพรุ่งนี้ต้องเอาลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนของมัน แต่ขณะเดียวกันบริษัทก็พยายามจะรักษาภาพ รักษาความเป็นเครือข่ายของเราเอาไว้ รักษาความ เป็นต้องเรียกว่าธุรกรรมที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนทุกระดับชั้นได้นะคะแต่ท่ามกลางคนที่ทำทุกอย่างที่ดีๆเนี่ยก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งทำอะไรที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้องตรงนี้หมอก็จะบอกว่าคนที่ทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยจะแบ่งเป็น2พวก พวกหนึ่งเนี่ย ตั้งใจจะทำไม่ถูกต้องจริงๆเลยเป็นนิสัยเลยนะอันนั้นก็คือต้องว่ากันไปแต่พวกหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเผลอสั่งซื้อเยอะไปหน่อยนะคะตุนไว้เยอะไปหน่อยพอถึงตอนนี้ก็เลยไม่สามารถจะระบายได้ทันก็เลยต้องมาลดราคากันซึ่งอันนี้เราก็ค่อยๆไปเจรจาไปเคลียร์ไปอะไรซึ่งก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าคนในประเภทที่2เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเจตนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้พวกเราเนี่ยมองกันและกันนะในฐานะบริษัทเดียวกันนะคะบริษัทแม่บริษัทลูกแล้วทุกคนในบริษัทลูกก็เหมือนเพื่อนร่วมธุรกิจที่กำลังช่วยกันทำให้เราเนี่ยกันและกันเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะคำว่ายั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่หมอคิดเสมอเลยนะคะว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตที่ทดสอบหลายอย่างเลยนะคะมันทดสอบกำลังใจของตัวเราเองว่าเราจิตตกไหมนะคะเมื่อเจอสถานการณ์ที่กดดันขึ้นนะคะเมื่อเจอลูกค้าที่จนลงและจนลงท่านแสวงหาลูกค้าใหม่ได้ไหมนะคะท่านสามารถให้กำลังใจทีมงานได้ไหมท่านจะให้กำลังใจใครไม่ได้เลยถ้าตัวท่านเองไม่มีกำลังใจนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่จะไปมองอะไรเป็นลบเนี่ยหมออยากให้ท่านมองดูคนที่เขาแย่กว่าเราค่ะมันมีทฤษฎีหนึ่งนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้ากำลังมีอะไรที่ไม่ดีหรือวิกฤตขึ้นมากับตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าให้มองคนที่แย่กว่า แล้วท่านจะพบว่ามีคนที่แย่กว่าเราเนี่ยหลายสิบล้านคนที่วันนี้เนี่ยเงินสักบาทยังไม่รู้จะหายังไงเลยเขาไม่ใช่นักธุรกิจกิฟฟารีนเขาไม่ได้เป็น member สมาชิกของกิฟฟารีนเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรเขาเป็นคนที่ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยนายจ้างเขาบอกเขาว่าต้องหยุดกิจการชั่วคราวไป3เดือนแล้วไม่จ่ายเงินเดือนเนี่ยคนเหล่านี้น่ากลัวและน่าสงสารกว่าเราไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่ายังมีคนที่เขาแย่กว่าเรามากมายขนาดนี้เนี่ยการที่เรามีผลกระทบบ้างเล็กน้อยเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าท่านเบาใจแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวหมอเองเนี่ยหมอทำมากกว่านั้นนะคะตัวเวลาหมอเห็นคนที่เขาแย่กว่าเราหมอจะมีพลังมากเลยนะคะที่จะช่วยเขาหมอจะอยากให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสอย่างที่เราได้มีโอกาสท่านคิดแบบนี้สิคะนะคะให้เขาได้มีโอกาสแบบที่เราได้มีโอกาสคนมากมายเลยนะที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในธุรกรรมที่โรงแรมต้องปิดห้างต้องปิดสายการบินต้องปิดถามว่าเขามีเพื่อนไหมมีเขามีสังคมที่ดีไหมมีเขาเคยใช้ของดีไหมเคยถ้าเราสามารถคุยกับเขาและให้เขาเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงนะคะเปลี่ยนวิธีคิดสักนิดนึงว่าลองมาศึกษาธุรกิจของกิฟฟารีนดูไหมจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรจะทำหรือไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่เรามีสินค้าที่แบรนด์ของเราอยู่ได้มา 24-25 ปีแล้วแล้วก็สร้างรายได้ให้ ดีกว่าเขาอยู่เปล่าๆแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วว่างงานแล้วก็จะเครียดเปล่าๆนะคะลองทำสนุกๆลองคุยกับเพื่อนดูอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเราอาจจะได้คนกลุ่มที่เคยใช้สินค้าที่แพงกว่าเรามากมาใช้สินค้าของเราก็ได้เพราะว่าตอนนี้คนทุกๆคนเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเขามีเงินที่น้อยลงเนี่ยเขาจะต้องใช้สินค้าที่ประหยัดมากขึ้นแต่ถ้าเผื่อเขาอยากได้ใช้ของที่ดีด้วยและประหยัดเงินด้วยเขามองมาที่กิฟฟารีนเขาก็จะเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะสร้างโอกาสให้เขามากกว่าแค่ซื้อใช้เพียงอย่างเดียวนะคะหมออยากจะบอกให้ทุกท่านเข้มแข็งนะคะขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่า ห่างเหินทีมงานมากนักนะคะคุยกันทางไลน์ก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้มาเจอกันตัวเป็นๆนะคะเพราะว่ามันก็เสี่ยงต่อโรคอยู่ขณะนี้ตอนนี้พวกเราอาจจะอึดอัดนะคะอาจจะรู้สึกกดดันมากเครียดมากบางคนก็ถึงกับซึมเศร้าแต่หมอก็อยากจะบอกว่ารัฐบาลทำงานหนักมากคุณหมอและพยาบาลทำงานหนักมากนะคะ น้องกิฟเป็นหมอลูกหมอเนี่ยเป็นหมอนะคะแล้วก็มีลูกของนักธุรกิจแล้วหลายๆคนก็เป็นหมอจะรู้ว่าคนเป็นหมอเหนื่อยมากจริงๆนะคะวันที่อยู่เวรหรือวันที่ต้องดูแลคนไข้โควิดเนี่ยเขากลัวเหมือนกันเขาต้องระวังตัวมากกว่าจะใส่เสื้อผ้าได้กว่าจะถอดเสื้อผ้าในห้องที่เข้าไปดูคนไข้โควิดได้เนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อโรคเนี่ยอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยเสียสละเพื่อพวกเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยโปรดมีกำลังใจค่ะนะคะโลกยังต้องเดินหน้าต่อไปและอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นร่มโพร่มไทรที่อบอุ่นที่สุดแล้วนะคะสำหรับคนไทยทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดินไปข้างหน้าเข้มแข็งค่ะนะคะถ้าจิตเราเข้มแข็งเนี่ยนะคะเราจะส่งกระแสจิตของความเข้มแข็งไปยังทีมงานได้ไปยังคนที่เขากำลังหมดหวังได้และถ้าวันนี้เนี่ยเราสามารถช่วยใครสักคนหนึ่งที่เขาสิ้นหวังและหมดหวังให้กลับมาเป็นคนที่มีกำลังใจให้กลับมาเป็นคนที่มีรายได้ได้เนี่ยหมอถือว่าก็เป็นช่วงทำการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยและของนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ